อันนี้อาจจะเลขท้ายสามตัว เลขหัวเลขหน้าสามตัว
เออ
มันมีเยอะไงคุณ
อันนี้แล้วแต่โชคคนซื้ออีกเนาะ
เออกวาดซื้อไปก่อน
อืมแล้วไม่ต้องตามกันเนาะ
สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ คืนวันนี้คืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับผม สองห้าหกสาม นะครับ ของวันคริสต์มาสนะครับผม สำหรับ คลิปวันนี้นะครับ ผมก็มี คลิป เกี่ยวกับ โรงแรมที่พักนะครับ ห้องพักกักตัว State corantine ที่หาดจอมเทียนพัทยาเป็นตอนที่สองนะครับผม มีรีวิวให้ดูในตอนท้ายคลิปนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปตรงนั้นนะผมจะอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นคร่าวๆใน ใน ส่วนของสิงคโปร์แล้วก็เมืองไทยแล้วก็มาเลเซียนะครับผม เราดูรายรายละเอียดกันครับผม ครับผมจะเริ่มกันที่ ที่สิงคโปร์ก่อนเลยนะครับผม ที่สิงคโปร์สำหรับรายละเอียดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ยี่สิบห้า ผมอัปเดต ช้าสักหน่อยนะครับผม เพราะว่า ผมรอข้อมูลของทางสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์ จะอัปเดตในช่วงเกือบประมาณเกือบหกทุ่มนะครับ ห้าทุ่มกว่าๆทุกของทุกคืนนะครับสำหรับรายละเอียดประจำแต่ละวันนะครับ ส่วนเบื้องต้นจะมีมาแค่ตอนเที่ยง มีแค่ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่หรือก็ มีเคสภายในประเทศหรือว่าเคสนำเข้าประมาณนี้นะครับ รายละเอียดมันยังไม่มีไม่ครบนะครับ ผมก็เลยรอตรงนี้ครับสำหรับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเคส community case ก็ไม่มีนะครับ หมายถึงเคสชุมชนไม่มีนะครับ แล้วก็ dormitory นะครับ ที่ที่หอพักคนงานก็ไม่มีนะครับ ไม่มีติดเชื้อนะครับ เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับ สิบสี่ นี่มาจากไหนครับ สิบสี่ นี่คือว่าเป็น เคสนำเข้าจากต่างประเทศนะครับผม ครับสำหรับสิงคโปร์ก็ไม่มีติดเชื้อภายในประเทศนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม และส่วนที่ได้รับการรักษาหายออกจากโรงพยาบาลประจำวันที่ ยี่สิบห้า ก็ ยี่สิบ รายนะครับ ที่ได้รับการรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับ รวมยอดผู้ที่รักษาได้รักษาหายออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับ ก็เป็น ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสอง รายนะครับผม และส่วนที่ยัง รักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ยังมีในโรงพยาบาลอยู่ สามสิบเอ็ด รายนะครับ สำหรับ สามสิบเอ็ด รายนี้ก็ไม่มีในห้อง ไอ ซี ยู นะครับผม ไม่มีในห้อง ไอ ซี ยู นะครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์นะครับ ทั้งหมดก็ยังไม่มีรายงานเสียชีวิตเพิ่มนะครับ ยังมี ผู้เสียชีวิตแค่ ยี่สิบเก้า รายเท่าเดิมนะครับผม จากจำนวนยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้า รายนะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้า รายนะครับผม แล้วก็เสียชีวิตแค่ ยี่สิบเก้า รายนะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของสิงคโปร์เราจะข้ามกันไปที่เมืองไทยเลยนะครับผมไปที่สถานการณ์ของเมืองไทยเรานะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเมืองไทยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับจากศูนย์โควิด สิบเก้า นะครับข้อมูลแล้วก็ผู้ป่วยใหม่วันนี้นะครับ ผู้ป่วยใหม่วันนี้บวกแปดสิบเอ็ดนะครับผม สำหรับผู้ป่วยใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แปดสิบเอ็ด รายนะครับ เป็นเคสภายในประเทศ สามสิบเจ็ด รายนะครับ สามสิบเจ็ด รายนี้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับแล้วก็แรงงานต่างด้าวนะครับ ติดเชื้อคัดกรองเชิงรุกนะครับคัดกรองเชิงรุกจากแรงงานต่างด้าวนะครับ สามสิบห้า รายครับผม แล้วก็ที่เคสที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ เข้าสู่ State corantine นะครับเก้ารายครับผม รวมทั้งหมดก็แปดสิบเอ็ดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดที่เมืองไทยตอนนี้ตอนที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบ รายแล้วนะครับผม ห้าพันเก้าร้อยสิบ รายแล้วนะครับผม แต่ในประเทศเป็นเคสใหม่ในติดเชื้อภายในประเทศ สามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม รายครับแล้วก็ติดเชื้อคัดกรองเชิงรุกจากแรงงานต่างด้าวนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปด รายนะครับผม ครับ สำหรับยอดผู้ที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับรักษาหายแล้วก็ที่เมืองไทยนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็รักษาหายหายเพิ่มครับ ยี่สิบเอ็ด รายนะครับผม รวมเป็นรักษาหาย สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับที่ยังรักษาอยู่นะครับตอนนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม รายนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็หกสิบรายเท่าเดิมเท่าเดิมนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับสำหรับเมืองไทยเราก็ ครับผม เดี๋ยวดูตรงที่ว่าในช่วงปีใหม่นะครับการเดินทางข้ามจังหวัด จะเดินทางได้ไหมนะครับก็บอกว่า สรุปการเดินทางช่วงปีใหม่นะครับการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับเป็นข่าวออกมาแล้วแจ้งออกมาแล้วว่าการท่องเที่ยวได้นะครับแต่อย่าแต่อย่าไปที่ที่เสี่ยงนะครับผมแล้วก็จำกัดสมุทรสาครนะครับห้ามออกนอกพื้นที่นะครับสมุทรสาครว่าหมายว่าสมุทรสาครโดนล็อกดาวน์นะครับผม ครับ แจ้งออกมาจากนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกสบคนะครับแจ้งการเดินทางข้ามจังหวัดของคนไทยนะครับ ยังไม่ได้ประกาศห้ามนะครับณตอนนี้นะครับหมายถึงณตอนนี้นะครับผมแต่ว่าจะมีการคำสั่งเปลี่ยนแปลงอะไรผมก็ ให้พี่น้องติดตามข่าวกันตัวเองนะครับผม ครับสำหรับความคืบหน้าก็ติดตามตามข่าวนะครับว่ารายวันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ณขณะนี้ณตอนนี้ก็คือสรุปเดินทางช่วงปีใหม่เดินทางข้ามจังหวัดได้อยู่นะครับผมโดนล็อกดาวน์เฉพาะสมุทรสาครนะครับผม ครับเราไปต่อที่มาเลเซียนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสถานการณ์ในมาเลเซียนะครับ สำหรับมาเลเซียก็ติดเชื้อ ยอดพุ่ง หนักมากนะครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ หลัก สองพัน สองพัน นะครับแต่ละวันแต่วันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ ผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งพัน นะครับ ตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะครับและผู้ป่วยที่รักษาหายก็ ประจำวัน ยี่สิบห้า นะครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามรายนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม และยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดทะลุแสนกว่าแล้วนะครับผม หนึ่งแสนกับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า รายนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมในมาเลเซียนะครับผม และที่รักษาหายก็ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับผม แปดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ รายรักษาหายนะครับจากยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า รายครับผม สำหรับในห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้ก็ยังมีใน ไอ ซี ยู หนึ่งร้อยแปด รายนะครับในมาเลเซียนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตก็ตอนนี้ รวมยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็ สี่ร้อยสี่สิบเก้า รายครับผม สำหรับประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับติดเชื้อภายในประเทศนะครับเฉพาะเคสภายในประเทศ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า นะครับเป็นเคสออกจากต่างประเทศ ติดมาจากต่างประเทศนะครับเป็นเคสนำเข้าก็สองรายนะครับทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายครับผมสำหรับรายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับผมวันนี้ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปตลอดไปนะครับผมแต่ ต่อไปเราก็ไปดู ห้องพักกักตัวนะครับในโรงแรม หาดจอมเทียนพัทยานะครับ สำหรับผู้เดินทางเข้าเมืองไทยนะครับกลับมาจากต่างประเทศนะครับพอเข้าสู่ระบบ State corantine นะครับผมครับดูแล้วเป็นยังไงก็ฝากติชมคอมเมนต์ได้นะครับผมแสดงความคิดเห็นได้ครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
เพราะหมูสับและเห็ดหอมแท้ คนอร์ข้าวต้มใหม่ อร่อยเหมือนแม่ทำให้จูนบอกความเป็นตัวเองผ่านผม บาง moment ก็อยากสนุก บาง moment ก็อยากสร้างสรรค์แต่ก็ต้องแลกกับผมเสียใหม่ Dove Intense Repair ด้วย Smart Target Technology ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมดูอิ่มน้ำนุ่มสวยตลอดเส้นบอกความเป็นจูนได้เต็มที่
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตแอนตี้แบคแบคทีเรียอาจติดมาโดยไม่รู้ตัวช่วยปกป้องจากแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยีแอนตี้แบคมั่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมคงสีสันให้สดใสใหม่คอมฟอร์ตแอนตี้แบค
เคล็ดลับผิวฉ่ำวาวของเก๋ส่วนนี่ของโมค่ะ ไม่อยากหน้าวาวเป็นหนังปลาทูใช้พอเซรั่มให้แสงกวินเซรั่มให้ยาทาบูสให้ผิวฉ่ำใสอิ่มน้ำขอผิวสวยให้พอพอเซรั่มเบิร์สได้ก่อนที่ยังดูใส เบอร์ดี้ three วันเอสเพรสโซ่ใหม่กาแฟเน้นน้ำตาลน้อยลงต้องลอง
ออดาสครีมย้อมผมปิดผมขาวใน ห้า นาที กลิ่นอ่อนโยนใช้สะดวกติดทนนาน
มีตั้งหลายวันนะครับกว่าหวยจะออกอ่ะสามสิบธันวาคมนู่น
ค่ะ
วันนี้ก็ยี่สิบสามเอง
โอ้ยเจ็ดวันเอง
เดียว
อาทิตย์หน้า
อืม เจ็ดวันนะคุณเอ้ยกว่าจะได้เลขมาแต่ละวันนะกี่เลขกันไปล่ะ
มาเยอะ
เจ้านี้เนี่ยเขาบอกไม่ธรรมดาไปซื้อประทัดมาแก้บนปั๊บจุดปุ๊บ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 หลายกล่องอ่ะปุ๊บปุ๊บตั้งไว้เลขหางประทัดเหมือนกันหมดเลย
เหรอคะ
อืม
เฮ้ยเวอร์
จริง
มันเป็นไปได้ยังไง
ขนลุกขนพองไปตามๆกัน
ก็โรงงานเขาทำมาไม่ได้ค้าเบอร์ไง
อ๋อเหรอ
<laughs> ลูกกันในกล่องเบอร์เดียวกันหมด
นะ นี่จุด
เลขอะไรดีกว่า
อ่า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 
เอาเลยอะ
อันนี้อันนี้อะไรฮะ Happy Birthday ไอ้ไข่
ไข่น้องไข่
เอาน้องไข่เรียกน้อง
อย่าเรียกเขาอ้ายเรียกคุณไข่
โอ้เค้กมาเพียบเลยฮะคุณผู้ชมครับแฮมเบอร์เกอร์เค้กเคิร์ฟเนี่ยเอามาหมดเลยนะ เอามาเขาเรียกว่าเป็นการแบบแก้บนไอ้ไข่หรือว่าน้องไข่ก็แล้วกันนะ
อืม
นะฮะหลังจากได้รับโชคไปเมื่องวดที่แล้ว แต่สิ่งที่คอหวยเขารอดูเลขเด็ดกันเนี่ยฮือฮากันมาเป็นแถวเนี่ยเนี่ยในนิวแชร์บอกนี่นี่นี่ ประทัดที่ซื้อมาเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
เอาก็โรงงานเดียวกันกล่องเดียวกันเนาะ
ใช่ไหมแปดเก้าแปดหกเก้าอ่ะ โอ้ถ่ายรูปเอาไปเสี่ยงโชคกันเป็นแถวแต่อีกเรื่องก็คือที่วัดสนามชัยแห่งนี้เริ่มมาคึกคักอีกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้บรรยากาศค่อนข้างซบเซามาระยะหนึ่งนะครับที่อ่างทองครับ
อืมเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกเลยนะว่าปีนี้เหมือนเด็กให้โชคเนาะ
เออ
สังเกตดูเพราะว่าอีกที่หนึ่งค่ะที่อ่างทองเนี่ยนะคะกุมารเทพห้าองค์เจ้าเพชรเจ้าพลอยเจ้าโคมนี่ปรากฏว่าเขาต้องเอามารำกันแบบนี้เลยนะคะนางรำแก้บนซะหน่อยค่ะเพราะว่ามาขอโชคขอลาภจากกุมารเทพห้าองค์ที่ศาลทรงไทยเรือนเพชรพลอยอยู่ที่วิเศษชัยชาญที่อ่างทอง
อันนี้เฉพาะอ่างทองนี่สองแบบแล้วนะ
ถูก
สองที่อ่ะ
เออเนี่ยเพราะฉะนั้นใครไปนะคะก็ลองแวะไปได้เลยนะคะที่อ่างทองเลือกได้เลยค่ะอย่างที่นี่เขาก็บอกว่าต้องเอาเครื่องเส้นไหว้มานะเนี่ยมีพิซซ่าไก่ย่างของเล่นเสื้อผ้าเด็กเยอะเลยเห็นไหมแล้วก็มาขอโชคขอลาภกันต่อเนื่องเลยนะคะและที่พลาดไม่ได้ไปดูเลขกันนะ
อืม
เออเลขที่นี่คือเจ็ดเก้าและเจ็ดสองสามค่ะเป็นเลขปลายประทัดโอ้ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนกันนะ
เออไม่เหมือนนะ
ก็รางวัลมันตั้งเยอะไงอันนี้ก็อาจจะรางวัลที่หนึ่งอันนั้นอันรางวัลที่สอง
โอ้
อันนี้อาจจะเลขท้ายสามตัวเลขหัวเลขหน้าสามตัว
อย่างเงี้ย
เออ
รางวัลมันมีเยอะไงคุณ
เออ
อันนี้แล้วแต่โชคคนซื้ออีกเนาะ
เออกวาดซื้อไปก่อน
เออ อืมแล้วไม่ต้องตามกันเนาะ
พี่ก้อยยังได้อีกงวดนะ
เอาจริงเหรอ
มาจริงเหรอตามชะตาน่ะ
เอาสามสิบ
โอเค